ไปโป่งน้ำร้อนไทรงามครับ โอ้ สะพานทำใหม่แล้ว อีกหนึ่งกิโลถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ระยะทางจากปายเข้ามายังโป่งน้ำร้อนไทรงามก็ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นทางลาดยาง สิบ กิโล เป็นถนนคอนกรีตอีก ห้า กิโล บ่อน้ำบ่อน้ำธรรมชาติไทรงาม
แร่แร่ธรรมชาติไทรงาม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โป่งน้ำร้อนไทรงาม อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อุณหภูมิของน้ำก็ประมาณ สามสิบ องศาเศษๆครับ วันนี้ผมก็มาแช่ในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าถ้าสายๆหรือว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีคนเยอะเลย โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ก็จะมาแช่น้ำร้อนกันอยู่ที่นี่ นอกจากจะเป็นน้ำอุ่นที่อุณหภูมิกำลังดีแล้วก็ยังเป็นน้ำที่ใสมากเลยครับ หากว่าท่านเดินทางมาเที่ยวที่เมืองปาย แล้วก็มีเวลานะครับ ก็ควรจะมาแช่น้ำร้อน แช่น้ำอุ่น ที่โป่งน้ำร้อนแห่งนี้ แต่ถ้าเข้ามาชมอย่างเดียวก็ไม่ขอแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับการเดินทางมา มาแล้วก็ต้องลงไปแช่น้ำอุ่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
น้ำพุร้อนไทรงามครับ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ่อนี้จะลึกที่สุดครับ บ่อนี้นะฮะ จะลึกกว่าทุกบ่อครับ แต่จริงๆแล้วน้ำก็ แค่นี้ครับ ประมาณนี้
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ